มีอะไรแปลกไป ผมรู้สึกว่าอย่างนั้น การแข่งที่กำลังฉายนั้นเป็นแค่งานแข่งระดับเขตที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมแม้แต่น้อย แต่ก็รู้สึกอยากเชียร์ทีมที่กำลังแพ้อยู่ขึ้นมา แถมดันรู้สึกขึ้นมาว่าฮารุฮิน่าจะเริ่มก่อเรื่องอะไรอีกแล้ว
พี่เคียวโทรศัพท์
ไม่ต้องบอกก็รู้นะ
เคียวในว่างใช่ไหมะมารวมตัวกันที่หน้าสถานีตอนสองโมงตรงเพลงเลยนะ
โดยที่ผมไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำหืม
พี่เคียวโทรศัพท์
รู้แล้วล่ะนะ อะไรเหรอ
ลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งนะสิ เอาชุดว่ายน้ำมาพร้อมกับเงินเยอะๆด้วย แล้วก็อย่าลืมปั่นจักรยานมาด้วยล่ะ โอ้วะ
อะไรเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนกับรู้ว่าฮารุฮิจะพูดอะไรออกมา เปล่า ไม่ใช่สิ พูดให้ถูกแล้วรู้สึกเหมือนว่าจะเคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ไอ้นี่สินะที่เขาเรียกว่าเดจาวู
โอ้โห ลูกลอยไปทางที่นั่งคนดูแล้วครับ แล้วเข้าไปแล้วครับ solo home run ครับท่านผู้ชมครับคะแนนกลายเป็นแปดต่อศูนย์ครับ
อ้ายอ้าย
มาใช่แล้วนะเคียวกระตือรือร้นหน่อยสิ
อ้าย ครับครับ ขอโทษครับที่ทำให้คอย
ฉันเองก็เพิ่งมาถึงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะทุกคนก็มากันครบแล้วออกเดินทางกันเถอะ
ไปไหนอะ
ก็สาดน้ำประชาชนไง
ก็พอเดาได้นะ
หน้าร้อนแบบนี้เราก็ต้องไปเที่ยวสถานที่ที่สมเป็นหน้าร้อนหน่อยสิ เวลาที่เสียไปแล้วนะเราเรียกคืนมาไม่ได้นะถึงต้องไปตอนนี้ยังไงเล่า หน้าร้อนมปลายปีหนึ่งที่มีครั้งเดียวนี่น่ะ ส่วนวิธีไปก็ใช้จักรยานไงจำได้มา
พวกเธอก็ขี่มาด้วยเหรอ
จักรยานน่ะมีแค่ของผมกับคุณสองคันนะครับ
เอาล่ะเตรียมพร้อมหรือยัง
จะพร้อมได้ไงเล่า
พร้อมค่ะ
เคียวห้ามแพ้โคอิซึมิคุงเด็ดขาดเลยล่ะงั้นก็ออกเดินทางได้
โถ่ย
Day by day うんざりだよね。だから堂々と断っちゃう君になりなよ。 Oh my boy きっぱりしなきゃ。嘘に付き合ってられないよ。狭い世界で自分で見つけた myself 好きになって当然。くだらないやり方 get
เรียกเธอว่าพระเจ้าสึซึมิยะ ฮารุฮิ ซีซั่นสอง ตอน
อ้า
สิงหาอลเวงสาม
อ้า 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 อ้า
เคียว
อ้า
เดี๋ยวจะไปเล่นแท้ๆทำไมรีบหมดแรงซะล่ะใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
เพราะใครกันเล่าฮะเพราะใคร
เฮ้ยกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนี่ล่ะมันต้องแบบนี้สิเอาเป็นว่าเราไปว่ายน้ำกันก่อนเถอะไปแข่งกันนะ เฮ้ย
ว้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยเฮ้ย
อ่านป้ายนี่ไม่ออกหรือไงนะยายนั่นน่ะ
เฮ้ยรีบมาเร็วเข้าน้ำกำลังอุ่นสบายตัวแล้วเร็ว
ท่าทางสนุกดีนะครับแต่ก็ดีแล้วนะครับ ไม่คิดหรอกครับว่าคุณสึซึมิยะน่ะเริ่มเล่นสนุกอย่างคนทั่วไปแล้วน่ะ ให้คุณสึซึมิยะได้สนุกสนานเฮฮาแบบนั้น คงไม่ทำให้โลกนี้ต้องวุ่นวายหรอกนะครับ
ได้อย่างนั้นก็ดีแล้ว เออเออ มีอะไรเหรอ โกอิซุมิ
เปล่าครับบางทีผมคงคิดไปเองแหละเพราะเกิดเรื่องมากมายตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็เลยทำให้รู้สึกระแวงขึ้นมานะครับ เอาละพวกเราก็ไปว่ายน้ำกันเถอะ
เออนี่
ว้าย
เอานี่แน่นี่แน่
ว้าย
ไปเล่นตรงที่มีผู้ชายเยอะๆกันเถอะเรา
หยุดนะหยุดนะ
ดีมากเลย
เย็นสบายชื่นใจ
นี่แน่
ให้ตายสิแทนที่จะเรียกสระประชาชนน่าจะเรียกว่าสระน้ำสามัญชนมากกว่านะ ฮะเออ เออ ความรู้สึกนี้ เหมือนเคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน รู้สึกเหมือนนางาโตะท่าทางเบื่อๆยังไงชอบกล หลังจากนั้น
เคียว
ใช่ฮารุฮิเดินมาหาแล้วก็พูดออกมาว่า
พวกเนี้ยนะคือลูกน้องของฉันเองสั่งอะไรก็ทำตามทั้งนั้นล่ะฉันสั่งได้ตามที่ชอบเลย อ้าวมาเล่นกันเถอะจะเล่นฟุตบอลในน้ำกันนะตามมาตามมาแล้ว
เอาเถอะก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆแล้วนะเดจาวูเนี่ย
ไปแล้วนะไม่คุณรู้จัง
ค่ะ
อันนี้เลยเอาไปเลย เฮ้ยขอโทษ
นี่มันอะไรอ่ะ
ฉันน่ะลองคิดรายการกิจกรรมเอาไว้แล้วอะสิ เป็นตารางใช้เวลาช่วงที่เหลือของปิดเทอมหน้าร้อนยังไงล่ะ ช่วงปิดเทอมก็เหลืออีกแค่สองอาทิตย์เท่านั้นนะ ยังมีของที่อยากทำเหลืออีกตั้งเยอะเลย แต่ว่าเราไม่มีเวลาทำได้ทั้งหมดเนี่ยสิ เพราะอย่างนี้ไงล่ะถึงต้องรีบคิดแต่เนิ่นๆน่ะ มิคุรุจังมีอะไรที่อยากจะทำบ้างไหมล่ะ
เออคือฉันอยากช้อนปลาทองนะคะ
เออ
อ๋อโอเค ช้อนปลาทองนะช้อนปลาทองช้อนปลาทองอืม
เออ
ขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ใกล้ๆเนี้ยมีที่ไหนจัดงานเต้นรำบงไหมอะหรือว่าเป็นงานดอกไม้ไฟก็ได้
ผมจะลองสำรวจให้นะครับ
อย่าลืมร้านช้อนปลาทองด้วยนะมีครูจังนะอุตส่าห์ขอร้องทั้งที
รับทราบแล้วครับ
อ่ะฮะงั้นก็เคียวพรุ่งนี้ลงมือเลยนะ
เออ เช้าวันต่อมา สิ่งที่รบกวนการนอนหลับของผมก็คือโทรศัพท์จากฮารุฮิตามฟอร์ม เออ หาที่จัดงานบงได้แล้วคืนนี้เจอกันที่สวนออกกำลังกายนะครับ
แต่ว่ามิคุรุจังกับยูคินะไม่มีชุดยูกะตะนะเพราะงั้นพวกเราจะไปซื้อชุดยูกะตะที่จะใส่คืนนี้กันฉันเองก็ไม่มีด้วยมีร้านที่ขายเป็นชุดราคาถูกอยู่นายก็ตามมาด้วยก็แล้วกันนะ
ฮารุฮิที่พามาที่ร้านเสื้อผ้าสุภาพสตรีนั้น เลือกชุดให้กับคุณอาซาฮินะกับนางาโตะด้วยจากนั้นก็พากันไปลองชุดทันที หลังจากที่ต้องรออยู่ราวหนึ่งชั่วโมงรอจนหาวเลยในที่สุดทั้งสามคนก็แต่งตัวเสร็จจนได้โอ้ excellent
ทุกคนแต่งแล้วเหมาะมากเลยนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วก็ฉันเป็นคนเลือกให้นี่นาโดยเฉพาะมิคุรุจังน่ารักมากเลยสมแล้วที่ฉันเลือกเองอะนะสมแล้วสมแล้วสมแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ ค่ะ
คุณอาซาฮินะน่ะเยี่ยมคุณอาซาฮินะ ผู้คนก็อุตส่าห์มารวมกันนะ เออ เอาอีกแล้วความรู้สึกนี่ ทั้งที่ไม่ได้มาตั้งนานแล้วแต่กลับรู้สึกเหมือนเพิ่งมาไม่นานมานี้ เวทีนั่น ร้านพวกนั้น นี่มัน
มิคุรุจังมีร้านช้อนปลาทองน่ะที่เธออยากลองด้วยนะทางนี้ทางนี้แล้วเข้าซีทางนี้
เออ
อ่ะ ค่ะ
ว่าไงครับไปเล่นด้วยไหมครับ
ไม่ละขอผ่านดีกว่า นี่เธอสนใจของแบบนี้ด้วยเหรอ เอ่อ อันไหนล่ะฉันจะซื้อให้
ไม่เป็นไร อันนี้
อ๋อได้เลยครับแปดร้อยเยนครับ
เพราะรู้สึกว่าต้องรบกวนเธอมาตลอด ก็เลยว่าจะซื้อให้ตอบแทนสักกันหน่อยนะ
แหมช้อนได้เยอะเลยล่ะสิบสามตัว แต่ว่าไม่อยากได้ขนาดนั้นก็เลยขอมาคนละตัวกับมิคุรุจังนะสิ เอ้า เอ๊ะ ยูคิ แล้วหน้ากากนั่นน่ะอะไรเหรอ
ซื้อมา
อืมเหรอ
เออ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 
นี่ขอยืมหลังแป๊บหนึ่งสิ
ฮะเออเออ
เอาหันหน้าหันหลังมาส
เออเอา
ิ
เออนี่เออ
ดีละต่อไปเป็นดอกไม้ไฟนะดอกไม้ไฟวันนี้จัดการไปพร้อมกันเลย
ไม่รู้จักคำว่าพอดีเลยหรือไงนะเธอเนี่ย หน้าร้อน ช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เพราะงั้นก็มีบางเรื่องที่อยากจะลืมไปซะ ถึงมันจะลืมไม่ได้ก็เถอะ
เอาละทุกคนพรุ่งนี้จับแมลงกันนะ เป็นการแข่งจับจักจั่นของหน่วย เอส โอ เอส ของเราสำหรับคนที่จับแมลงได้มากที่สุดนั้นจะได้รับสิทธิ์เป็นหัวหน้าหน่วยหนึ่งวัน
นี่ฮารุฮิเที่ยวเล่นมันก็ดีหรอกนะการบ้านปิดเทอมเนี่ยเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ อะไรของนายการบ้านแค่นั้นทำสามวันก็เสร็จหมดแล้วอะนะ ของน่าเบื่อแบบนั้นนะต้องรีบจัดการให้เสร็จจะได้เล่นสนุกแบบไม่ต้องห่วงอะไรนั่นแหละคือการใช้เวลาช่วงปิดเทอมที่ถูกต้องละเข้าใจหรือยังล่ะ
ผู้หญิงคิดบวก
ทำไมคนแบบนี้ถึงหัวดีนะ วันรุ่งขึ้นนับเป็นวันฟ้าโปร่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งพวกเราหน่วย เอส โอ เอส ก็ต้องมาจับแมลงกัน ต่างคนต่างก็ต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายผลก็เป็นที่รู้กัน ฮารุฮิเป็นผู้ชนะ และในวันต่อมาพวกเราที่ถูกเรียกตัวมาโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ถูกจับให้ใส่ชุดตุ๊กตากบโดยที่ไม่รู้อะไรเลย และต้องมาทำงานพิเศษแจกลูกโป่งอยู่หน้าซุปเปอร์อย่างที่เห็นเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ยเกือบจะม่องซะแล้วไม่ดิม่องแล้วชัดๆเออเออ
ทุกคนเหนื่อยหน่อยนะขอบใจมากที่ช่วยทำงานคุณลุงเจ้าของร้านฝากขอบคุณมานะจ๊ะ
เออ ไม่ต้องการคำขอบคุณ ค่าจ้างล่ะ
เอ๊ะ นี่ไงเล่าฉันอยากได้เจ้านี่มาตั้งนานแล้วล่ะ คุณลุงเขาบอกว่าเห็นแก่มิคุรุจังก็เลยยอมยกให้นะจ๊ะ
นี่พวกเราทำงานเพื่อของแบบนี้เองเหรอ
มิคุรุจังเชิญใส่เจ้านี่ได้ทุกเวลาเลยนะฉันอนุญาตนะเอาไปเลย
เออ เคโรเคโร คืนนั้นเอง สิ่งที่รบกวนการหลับของผมก็คือโทรศัพท์อีกแล้ว เฮ้ยโถ่เอ้ย เอ่อเอ่อเอ่อ ครับ เยอะเออเออ
เคียวคุง
เอ๊ะเอ่อ หรือว่าจะเป็นคุณอาซาฮินะ
ค่ะ ฉันเองค่ะ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ ถ้าปล่อยไว้ฉันคง
เออคือเออเออเออ
ขอโทษครับโคอิซึมิครับ
เฮ้ยแล้วไงแกถึงอยู่กับคุณอาซาฮินะล่ะเนี่ย
พอดีเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยนะครับ ช่วยออกมาตอนนี้จะได้หรือเปล่าครับ
ได้อยู่แล้วไฟจะเหาะไปเดี๋ยวนี้แหละ คุณอาซาฮินะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เคียวคุงฉันนะ กลับโลกอนาคตไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
กลับไม่ได้แล้วเออคือหมายความว่ายังไงกันล่ะครับ
สรุปว่าเป็นแบบนี้นะครับ พวกเรากำลังวนเวียนอยู่ในช่วงเวลาเดิมๆนะครับ
หาอะไรนะ
พวกเรากำลังวนเวียนอยู่ในช่วงเวลาเดิมๆนะครับ
เออเออ
พวกเรากำลังวนเวียนอยู่ในช่วงเวลาเดิมๆนะครับ
นี่แก รู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมาน่ะ
รู้ตัวสิครับ ผมแน่ใจตัวเองมากเลยนะครับ เมื่อครู่ผมได้คุยกับอาซาฮินะแล้วล่ะครับ
เรียกฉันออกมาด้วยสิ
สรุปได้ว่าการไหลเวียนของเวลาในช่วงนี้น่ะเกิดสิ่งผิดปกติขึ้นแล้วล่ะครับ ต้องบอกว่าเป็นเพราะคุณอาซาฮินะถึงได้รู้เลยแหละครับ ทำให้ผมยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เลย
เรื่องอะไรอ่ะ
พวกเรากำลังวนเวียนอยู่ในช่วงเวลาเดิมๆ และต้องใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาซ้ำๆหลายต่อหลายรอบแล้วล่ะครับ
ก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้นี่
พูดให้ถูกแล้วคือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาจนถึง สามสิบเอ็ด นะครับ พวกเราในตอนนี้น่ะกำลังอยู่ในช่วงหน้าร้อนที่ไม่มีวันจบสิ้นแล้วล่ะครับ
อ๋อ ก็อยู่ในช่วงหน้าร้อนแล้วนะ
นี่เป็นฤดูร้อนนิรันดร์กาลที่ไม่มีสิ้นสุดครับ โลกของเราตอนนี้สูญเสียช่วงเวลาตั้งแต่เดือนกันยาไปแล้วล่ะครับ ด้วยเหตุนี้ ทำให้คุณอาซาฮินะ ไม่อาจที่จะกลับอนาคตได้นะครับ ซึ่งก็แน่อยู่แล้วเพราะอนาคตเนี่ยมันหายไปหมดแล้วยังไงล่ะครับ
เลิกบ้าสักทีเถอะนะยังจะมีอารมณ์มาพูดเล่นอีกอย่างนั้นเหรอนี่จะให้เชื่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันเล่า
อย่างน้อยก็อยากให้คุณเชื่อสักคนแหละครับ
เออคือให้ฉันอธิบายด้วยนะคะ คือคือว่า ปกติแล้วฉันจะติดต่อโลกอนาคตด้วยเครื่องมือลับเพื่อทำสิ่งลับๆบางอย่างนะคะ เพราะว่ารู้สึกแปลก
เออ
ที่ไม่เห็นมีสิ่งลับบางอย่างเลย ตลอดช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ พอคิดได้อย่างนั้นก็เลยทำสิ่งลับบางอย่าง จนฉันรู้สึกตกใจ ก็เลยทำสิ่งลับอีกอย่างแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นสิ่งลับอีกอย่าง
โอ้ย คุณอาซาฮินะครับ หรือว่าไอ้ความลับที่พูดมานั่น คือคำต้องห้ามเหรอครับ ถ้างั้นพวกเราก็ถูกขังอยู่ในมิติปิดกั้นกั้นอะไรนั่นอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ แค่ช่วงเวลาบางส่วนถูกตัดออกไปเท่านั้นนะครับ เมื่อถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาตรงของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ทุกอย่างก็จะถูกรีเซ็ตใหม่ และย้อนเวลากลับไปตอนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วพวกเราเนี่ยไม่สิ และความทรงจำของคนทั้งโลกล่ะ
ก็ต้องถูกรีเซ็ตหมดนะครับ ต้องมาเริ่มใหม่กันหมดเลยล่ะครับ
เรื่องเกี่ยวกับเวลาอะไรอีกแล้วเหรอ แต่ก็คงจะช่วยไม่ได้แล้วนะ
เปล่าครับ เรื่องในครั้งนี้น่ะไม่เกี่ยวกับคุณอาซาฮินะนะครับ
งั้นเกิดจากอะไรอ่ะ
คุณสึซึมิยะล่ะครับ
เฮ้ย
เธอคงทำไปโดยไม่รู้ตัว เพราะความรู้สึกที่ไม่อยากให้ปิดเทอมหน้าร้อนหมดไปเป็นสาเหตุแหละครับ
ใหญ่นั่นมีอะไรติดค้างในใจอย่างนั้นเหรอ
คิดว่าเป็นแบบนั้นแหละครับ
เออ
บางทีแล้ว เธอคงมีสิ่งที่อยากทำในช่วงปิดเทอมเหลืออยู่นั่นแหละครับ
เฮ้ย เป็นคนที่ชอบทำให้ปั่นป่วนไปทั้งจักรวาลจริงๆเลย เฮ้ย ฉันน่ะสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วท่าทางสนุกจังเลยนะแก
พอรู้ตัวจริงของความรู้สึกประหลาดที่รับรู้ได้ในช่วงนี้แล้วนะครับ พอมานึกดูแล้ว นั่นคงเป็นความทรงจำตกค้างที่หลงเหลือจากการรีเซ็ตนั่นแหละครับ คุณเองก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ
แล้วมนุษย์ทั้งโลกก็รู้สึกด้วยเหรอ
<laughs> ผมกับคุณเป็นกรณีพิเศษนะครับ คนที่ใกล้ชิดคุณสึซึมิยะเท่าไหร่ ก็จะรู้สึกถึงความผิดปกตินี้ได้มากเท่านั้นแหละครับ
แล้วตัวฮารุฮิเองล่ะยายนั่นรู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่า
ดูเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรเลยแหละครับ แล้วถ้ารู้สึกขึ้นมาก็คงไม่ดีด้วยแหละครับ เพียงแต่ ตัวผมคิดว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ไม่แค่หลงเหลือความทรงจำบางส่วน แต่ยังจดจำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ดีอยู่เลยแหละครับ
เออ ใครกันล่ะคนที่ว่านั่นน่ะ
ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นี่ครับ
นางาโตะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่
จำได้ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ถามหน่อยได้ไหมว่าพวกเราวนเวียนมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้งกัน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เอ่อ ครั้งที่หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยนะนางาโตะเธอพูดอะไรออกมาน่ะ ที่พูดนั่นเป็นเรื่องจริงเหรอ
ใช่
ในจำนวนครั้งขนาดนั้นพวกเราทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่ถึงกับเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ในจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง มีครั้งที่ไม่ได้ไปงานเต้นรำบง คือครั้งที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด และครั้งที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสี่ แล้วก็รูปแบบที่ไปงานบง แต่ไม่ได้ช้อนปลาทองทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง ได้ทำงานพิเศษทั้งหมด เก้าพันยี่สิบหก ครั้ง แต่มีงานทั้งหมด หก แบบ นอกจากแจกลูกโป่งแล้ว ยังมีขนของ คอยคิดเงิน แจกใบปลิว แล้วก็รับโทรศัพท์
เข้าใจแล้วพอเถอะ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง นางาโตะพูดแบบนั้น คูณกับสองอาทิตย์เข้าไป เออก็ประมาณห้าร้อยเก้าสิบสี่ปีได้ ต้องอยู่ในเวลาขนาดนั้นคนเดียว โดยที่จำได้ทุกอย่าง และต้องย้อนกลับไปครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างนั้นเหรอ นางาโตะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เธอรู้สึกยังไงกับมันกันแน่นะ เฮ้ย ได้ฟังเรื่องงี่เง่าอีกแล้วสิ วันต่อมานั้นเป็นการส่องดูดาว สถานที่คือดาดฟ้าแมนชั่นของนางาโตะ กล้องดูดาวเป็นของที่โคอิซุมิเตรียมมา
ฮ่า ชักเบื่อแล้วสิ มาส่องหา ยู เอฟ โอ กันแทนดีกว่านะ
นี่เธอ ฮารุฮิ หยุดนะ นี่ ไม่ได้ เดี๋ยวพังพอดีอะอยากจะทำอะไรกันแน่นะ ยายนี่
ก็นั่นน่ะสิครับ ถ้ารู้ก็คงจะแก้ปัญหาได้ทันทีเลยล่ะครับ ลองทดสอบแบบนี้ดูไหมล่ะครับ เข้าไปกอดคุณสึซึมิยะจากด้านหลัง แล้วกระซิบที่ข้างหูเธอว่า I love you ยังไงล่ะครับ
แล้วจะให้ใครเป็นคนทำล่ะ
มีใครที่เหมาะสมกับคุณอีกอย่างนั้นเหรอครับ
ขอใช้สิทธิ์คัดค้านสุดเหยียด
ถ้างั้นให้ผมลองดูไหมล่ะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ อย่างผมน่ะไม่คู่ควรหรอกครับ มีแต่จะทำให้คุณสึซึมิยะสับสนยิ่งขึ้นไปอีก
เฮ้ย กิจกรรมในเวลาช่วงหน้าร้อนนั้นยังคงต่อเนื่อง ต้องไปสนามซ้อมตีลูก ไปงานดอกไม้ไฟของจริง ได้เข้าร่วมในงานตกปลาอีกด้วย นอกจากนั้นก็มีทดสอบความกล้า ไปดูภาพยนตร์ ไปเที่ยวทะเล โบว์ลิ่ง แล้วก็คาราโอเกะ พวกเราต้องเคลื่อนไหวไม่หยุดเลย แน่นอนว่าเรารู้ดีว่านั่นไม่ทำให้ฮารุฮิพึงพอใจได้ แต่พวกเราก็ไม่มีหนทางออกอย่างอื่น ต้องปล่อยให้เวลาที่เหลือของปิดเทอมหมดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่ สามสิบ สิงหาคมนั้นมาเยือนพวกเรา
เท่านี้เราก็ทำทุกอย่างครบแล้วอะเนอะ เฮ้ย แบบนี้นะโอเคหรือเปล่านะ เฮ้ยแต่ว่าก็คงประมาณนี้มั้ง เออนี่มีใครอยากทำอะไรอีกไหมอะ อืม อืมงั้นก็ดีหน้าร้อนปีนี้ได้ทำอะไรตั้งเยอะเลยนี่ก็คงจะพอแล้วล่ะนะ
ไม่หรอกฮารุฮิ เธอยังไม่พอใจใช่ไหมล่ะ เธอน่ะ เออ
<laughs> ถ้างั้นนะวันนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เตรียมไว้เผื่อเป็นวันสำรองก็ให้ทุกคนพักผ่อนตามสบายแล้วกันเอาไว้วันมะรืนนี้พบกันที่ห้องชมรมแล้วกันนะ
เออ เอออืม เออ
<laughs> ไปละ
เดี๋ยวก่อนฮารุฮิ เอาอีกแล้วเดจาวู แถมยังรุนแรงกว่าที่ผ่านมาอีกด้วยอะ จะให้ฮารุฮิกลับไปแบบนี้ไม่ได้ ถ้าให้กลับไปแบบนี้ มีหวังต้องย้อนกลับไปช่วงสองอาทิตย์เหมือนที่ผ่านมาเป็นหมื่นครั้งแน่นอนเลย แต่ว่าเราจะทำอะไรได้ล่ะ เราควรจะพูดอะไรกันแน่ ในคำพูดของฮารุฮิต้องมีคำบอกใบ้อยู่แน่ แต่ว่ามันคืออะไรกัน ที่ผ่านมายายนั่นพูดอะไรบ้าง เออ ไม่ไหว นึกอะไรไม่ออกเลย วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม การบ้านยังไม่ได้ทำ เฮ้ย ช่างมัน แล้วค่อยไปว่ากันทีหลัง ถ้าหากต้องย้อนเวลากลับไป จะทำการบ้านไปก็เท่านั้นแหละนะ เออเออ เฮ้ย วันพรุ่งนี้จะมาหรือไม่มา เอาเถอะ ถึงตอนนั้นให้ตัวเราเวลานั้นจัดการก็แล้วกัน
空から落ちてきたんだ。すべての願いを乗せて、一つの星にはちょっと重かったかな。やっぱり何か変だよ。心の君が消えた。確かに覚えてるって言えるのかい。止まれ。過去は自分のもの。当然誰とも取り替えたくない。忘れだった私たちには出会いが生まれた時に初めての夢が見える。どうしようかって悩んだことも今思えば笑えるほどだったよね。もう忘れてた君を探そう。